เรามาต่อ land กระต่ายของอาทิตย์นี้เป็น land สุดท้ายของผมที่ผมจะเล่นแล้วกันเนาะก่อนวันที่ สิบสี่ อีก สอง วันเอง <laughs> รีวิวช้าไปหน่อยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลย land land นี้นะครับ มันจะเหมือนกับ land กระต่ายตอนซีซั่นสามเลย จากที่ไปจับมานะ quest ก็ใกล้เคียงกันนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ โดย สอง quest แรกที่ผมจะเล่นก็คือเก็บแครอทให้ครบทั้งหมด สามสิบห้า แล้วก็จุด checkpoint นะครับ ทั้งหมด สี่หรือ ห้า จุดนี่แหละ เราก็เก็บให้ครบนะครับผม เทคนิคไม่มีอะไรมาก บริเวณตรงน้ำหรือว่าเครื่องเล่นสวนน้ำตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด แครอท เพื่อนๆเก็บให้ครบเลยก็ได้ ส่วนจุด checkpoint แรกของผมก็คือด้านหน้านะ ที่เรารับตรงสวนน้ำนี่แหละนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งจุด checkpoint หลังจากนั้นเราก็ไล่เก็บแครอทต่อเลยครับ ตรงบริเวณน้ำตกก็ยังมีอีกหนึ่งอันเนาะ ถ้าเก็บได้ประมาณนี้ก็น่าจะครบประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก่อนที่จะออกจากสวนน้ำไปยังโซนกลาง ตรงนี้ผมเรียกว่าโซนกลางแล้วกันเนาะ เราจะเจอจุด checkpoint จุดที่สอง โซนกลางเราก็กดได้เลยครับ อ่า แล้วโซนกลางนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ ห้า แครอทนะครับ ยังไม่ขึ้นไปด้านบนนะ โอเค หลังจากได้แล้วนะครับ ลงไปยังห้อง Discotheque Discotheque หรือบาร์ได้เลย ด้านล่างนี้ก็จะมีประมาณประมาณนะ ห้า แครอทเหมือนกันครับผม quest อื่นๆนะครับ ผมยังไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวจะจบ สอง quest นี้ให้ครบก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยรับ quest อื่นแล้วกันนะครับ อ่า ในห้อง Discotheque ก็จะมีจุด checkpoint เป็นจุดที่สาม เท่ากับว่าด้านล่างมีจุด checkpoint สามจุดนะครับ ถ้าเก็บเกือบครบก็จะได้ประมาณ สามสิบ ทีนี้ขึ้นไปด้านบนเลยครับ จุด checkpoint อยู่ด้านบนอีก สอง จุดเหมือนกัน สุดปลายทางบันไดนะครับ มองไปทางด้านซ้ายมือก็จะมีจุด checkpoint จุดที่สี่ครับผม เดินต่อไปข้างหน้านะครับ เราจะเจอแครอทอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็เจอจุด checkpoint อีกจุดหนึ่งก็จะครบแล้วหนึ่ง quest ทีนี้มันจะมีแครอทแอบอยู่ข้างๆกับเรือบินนะครับ ก็จะผ่านทั้งหมดสอง quest ใช่ไหมทีนี้ก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างเพื่อไปทำ quest ห้องบาร์หรือห้องดิสโกเทคนะครับ ให้เราทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ วิ่งแข่ง เขาไม่เรียกว่าวิ่งแข่งดิ ไปยังจุดเขาเรียกว่า landmark แล้วกันเนาะ อ่า เดินไปเลยนะครับ คนค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็น multi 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 land นะครับ คนก็จะมาเล่นพร้อมกัน ถ้าเกิด on ไม่จังหวะไม่ดีคนเยอะนี่กระโดดก็กระตุกนะ อันนี้ผมตกลงไปสองรอบแล้วนะครับ โอเค จนมาถึงสุดปลายทางนะครับ ให้เราหันหลังชนฝา แล้วก็มองออกมาด้านหน้าเนาะ ทีนี้กระโดดลงไปด้านล่างเลยครับ เราจะกระโดดลงไปยังโซนกลาง เพื่อไปห้องดิสโกเทคแล้วก็ทำ quest ต่อไป เมื่อกระโดดมาครับ หมุนหาอีกนิดนึง เราก็จะเจอทางลงดิสโกเทคเนาะ ให้ลงไปได้เลยครับ หน้าทางเข้าดิสโกเทคนะครับ มันจะมีตัวที่ให้รับ quest อยู่แล้วแหละ ตอนที่เราลงมาเราก็กดคุยได้เลย เขาจะให้เราหาตัว paint เนาะ ให้ออกมาด้านนอกครับผม มันจะอยู่บริเวณน้ำตกทางก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วลงไปยังห้องดิสโกเทคเหมือนเดิม เพื่อไปส่ง quest หลังจากนั้นนะครับ quest HIDDEN ก็จะขึ้นใช่ไหมเราจะต้องตามหากระต่ายที่มีน้ำบนพื้นนะครับ เข้าไปยังห้องดิสโกเทคได้เลย มองซ้ายมองขวาตรงนี้มัน random นะ ถ้าโชคดีเจอก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เดินหาให้ทั่วเลย มันจะมีน้ำอยู่ใต้กระต่ายครับ เมื่อเราคุยปุ๊บเราจะได้ quest drink มานะครับ ไปยังโต๊ะบาร์นะครับ คุยกับกระต่ายสีส้มคนนี้ เราก็จะได้แก้วน้ำมากลับไปให้กระต่ายที่มีน้ำนะครับ เจิ่งบนล่างตัวแหละ คุยกับเขาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราผ่าน quest นี้นะครับ เราจะต้องไปพบกับ ดี เจ ดี เจ นี่จะอยู่หน้าประตูทางเข้าเลย เมื่อคุยกับ ดี เจ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเป็นอันผ่าน quest ที่ Discotheque เรียบร้อยแล้ว ให้เราออกมาด้านนอก เราจะเหลือแค่สอง quest นะครับ ถึงจะครบ ก็คือ quest สีและ quest running ตอนนี้เราทำไปสิบ quest แล้วนะนะครับ เมื่อเราออกมาจากดิสโกเทคฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นทางกลับไปจุดเริ่มต้น ขวามือนิดๆ มันจะมี quest สีให้เราทำเห็นไหมอ่าตรงนี้ไม่ต้องไปคุยพอดีผมเดินชนนะครับ เขาบอกให้เราไปซื้อกระต่ายที่ market ไม่มีอะไร อ่าเข้าไปทำ quest สีได้เลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ให้ตอบ สี่สี่สามหนึ่งสาม นะครับ เราก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อย เหลือ quest สุดท้ายคือ quest running นะครับ ให้กลับเข้าไปยังโซนกลางของเรานะครับ ที่เป็นโต๊ะอาหาร อ่าแล้วออกทางประตูด้านซ้ายมือเลยครับผม ถ้าเรามาถูกมันจะเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นแบบนี้นะ อ่า ตารางหมากรุกขาวดำนี่แหละ กดเข้าไปคุยได้เลยครับ ทีนี้ trick มันจะมีอยู่นิดนึงนะครับ เดินตามเส้นทางไปจะมีไฟกระพริบบอกทางนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เราต้องเดินเข้าเสาไฟสีแดงอย่างนี้นะ เมื่อเข้าถึงปุ๊บ มันจะขึ้นไฟติดทั้งหกดวงนะครับ ถ้ายังไม่ติดทั้งหกดวงเดินเข้าเดินออกใหม่นะครับผม เดินไปตามทางได้เลย ถ้าไฟติดแล้วแล้วดังตึ้งนั่นแปลว่าผ่านแล้วนะครับ เราก็เดินไปตามทางลูกศรบอกได้เลย ลูกศรบอกให้ลงไปข้างล่าง เห็นไหม เราก็กระโดดลงไปด้านล่างได้เลยครับ โอเค เดินเข้าให้ขึ้นลูกไฟนะ ถ้าไม่ขึ้นลูกไฟเดินกลับไปเดินใหม่นะครับ จนในที่สุดแล้วเรามาถึงเสาไฟสุดท้ายนะครับ quest มันก็จะผ่านแบบนี้เนาะทำให้เราผ่าน land นี้ครับ รวมกับ land เก่า ยี่สิบสาม บวก land นี้ สิบสอง นะครับ quest เราจะได้ทั้งหมด สามสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นอันผ่าน quest หลักทั้ง Reward Pool แล้วก็ เอ็น เอฟ ที เราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปหารกับคนอื่นๆนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ